สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ br-v นะฮะ Honda นักท่องเที่ยวฮะ มาเลยฮะ มาชมฮะ คันนี้ติดตั้ง แร็คหลังคาจากค่าย Carryboy นะครับ เป็นแร็คหลังคาขนาด หนึ่งจุดหก เมตรนะครับ เป็นรุ่น ห้าห้าศูนย์ เอ็น นะครับ เรียกว่ารุ่นราวโค้งนะฮะ แบบนี้ curve มันจะโค้งแบบนี้เลยนะครับ เหมือนคันธนูเลยนะฮะ รุ่นนี้ได้รับความนิยมสูงสุดเนื่องจากว่าเวลาวิ่งนั้นจะไม่ได้ยินเสียงนะครับ เสียงลมปะทะจะน้อยมากนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับรุ่นก่อนหน้านี้นะครับ นี่ฮะ สวยเลยนะครับ หนึ่งจุดหก เมตร สีดำนะครับ เป็นอลูมิเนียมนะฮะตัวนี้ ความกว้างนะครับ อยู่ที่ หนึ่ง เมตรนะฮะ ความกว้างอยู่ที่ หนึ่ง เมตร มีคานนะครับ เนี่ย คาน อันนี้ราวหลังคาตัวรถนะครับ มีมาแล้วนะครับ สิ่งที่ติดตั้งนะครับ ก็จะมีตัวถาดหลังคานะครับ ความยาว หนึ่งจุดหก เมตร ตัวคานขวางนะครับ สองตัว เป็นอลูมิเนียมนะครับ เก็บงานด้วยนี่ฮะ หัวปิดพลาสติกนะ สวยงามเลยนะครับ สำหรับใครนะครับที่ใช้ br-v อยู่นะฮะ สนใจที่จะติดตั้งถาดหลังคานะครับ เอาไว้ใช้ในการเดินทางนะครับ ก็ inbox สอบถามนะมาทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ รวมถึง YouTube Studio นะครับ สำหรับคลิปนี้นะลาไปก่อน เจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ